สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นึกว่ากดปุ่มสตาร์ทแล้ว ไม่ได้กดดูสิเนี่ยค่ะ อันนี้คือเห็ด เห็ดลิ้นวัว หรือเรียกว่าบีฟสเต็กก็ได้นะคะ เป็นดอกแรกที่เจอปีนี้สวยด้วยนะ เมื่อกี้นึกว่ากดปุ่มสตาร์ทแล้ว ไม่ได้กดค่ะ โอ้โห <laughs> ลักษณะถ้าหากยังไม่ตัดวันนี้นะ ดอกเห็ดจะเป็นสีบานเย็น เป็นสีชมพูสวยมาก โห ไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทดูสิคะ ฮะ นี่ นี่ค่ะ สวยมากเลย ถ้ายังไม่ตัดวันนี้ ทิ้งเอาไว้ดอกเห็ดพอโต สักประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นสีชมพู เป็นสีบานเย็น สวยสวยค่ะ สวยจริงๆ แล้วเป็นดอกใหญ่ แต่นี้ที่จะต้องตัดนั้นเพราะว่าถ้าไม่ตัด ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้มาอีกแล้ว ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ มันเป็นทางเดิน คนเขาก็จะมองเห็น คนที่ชอบกินนะคะ เขา เขาตัดแน่นอน โอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์ตัดไม่ได้กดปุ่มสตาร์ท โอ้โห แย่เลย การไม่กดปุ่มสตาร์ทเนี่ย มันจะเตือนพอพูดไปคนเดียวสักพักหนึ่ง มันจะเด้งหน้าจอมันจะกลับคืนมา เมื่อกี้ตัดไปแล้วนะคะ เนี่ย โอ้โห พูดอยู่คนเดียว ดูสิ ลักษณะจะเหมือนเนื้อ เนี่ย ที่เนี่ย แดดจ้า ถ้าแดดจ้าแล้วมันจะมอง มองไม่ชัด เหมือนไหมคะ สังเกตเห็นไหมว่าเหมือนเนื้อวัว นี่ ถ้าดอกที่แก่กว่านี้จะเหมือนเนื้อวัว ดู ตรงเนี้ยเหมือนกับผิวที่โดนน้ำร้อนลวก หรือว่าตอนรีดผ้าแล้วโดนเตา โดนเตารีดนะคะ <laughs> มันจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> เคยเจอครั้งหนึ่งดอกเป็นสีบานเย็น โอ้โห สวยมาก ลักษณะดอกสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นยังไม่รู้จักเห็ดชนิดนี้ ด้านหลังของดอกเห็ดเป็นโพลีพัว คือไม่มีกลีบ ตัดสดๆ จะมีน้ำหยดติ๋งๆ ดูตรงเนี้ย เหมือนกับผิวที่โดน โดนน้ำ น้ำร้อนลวกแล้วมันพอง พองแล้วพอน้ำแตก น้ำ บางคนเอาเข็มทิ่ม น้ำมันก็จะไหลออกมา มันก็จะเป็นหนังแบบเนี้ยค่ะ <laughs> เนี่ย เหมือนเนื้อวัว นี่ค่ะ โอ้โห นั่ง นั่งพูดอยู่คนเดียวไม่กดปุ่มสตาร์ท สังเกตเห็นเนี่ย เห็ดสดๆ ถ้าตัดเนี่ย มันจะเป็นน้ำหยดติ๋งๆใช่ อืม หวาน หวาน เหมือน เหมือน เหมือนน้ำลูกตาลอ่อนเลย หวานค่ะ โอ้ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพาชมนานเกิน ถ้าเจอเห็ดสวยๆค่ะ จะดูนานอยู่แบบนี้แหละค่ะ